ไปดู แม็กทอล์กดัมกันนะครับ เดี๋ยวรอคันเหลืองออกมาก่อน แล้วก็จะคันนี้นะครับ FR 210 แรงม้าแม็กทอล์ก เข้าไปดัม เพื่อใช้งานจริงนะฮะ ใช้งานได้จริง เพราะว่าเรามีการทดสอบเกี่ยวกับ แม็กทอล์กที่บ่อดินหลายๆบ่ออยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นหน้างานแบบเรียกว่าไม่ได้โหดมากเลย ก็หน้างานก็ ดินไม่แข็งแล้วนะครับไปเราไปดูกันครับ ใส่มาแบบพูนๆเลยนะครับ นี่ตบท้ายเบาๆนะครับโอ้โหไม่เบาละ ไป สุดแล้วนะครับสำหรับแม็กทอล์กของเรา ก็จะประมาณนี้ครับวันนี้พามาออกหน้างานเนาะเป็นงานบุญนะครับก็ สำหรับท่านใดมี ข้อสงสัยเกี่ยวกับรถดัมนะครับ งานดัมดินต่างๆก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเผื่อสนใจสอบถามเรื่องของราคาค่างวดนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับชมติดตามวันนี้ Truck Gun Club ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ